สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบอีกแล้วนะครับว่าวันนี้เป็นอันว่าเซ็นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกยท.ก็คือได้ขายยางให้ นอร์ทอีสรับเบอร์ จำนวน หนึ่งจุดศูนย์สี่ แสนตัน ตลาดกลางคึกคัก ราคายางทุกชนิดยังพุ่งอยู่เด้งรับข่าวดีเพื่อที่จะโละสต็อกยางเก่านั่นเองครับ ก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลารายงานราคาน้ำยางสดหน้าหน้าโรงงานณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์ เช่นเดียวกับยางแผ่นรมควันราคาก็จะอยู่ที่ สามสิบหก หกสิบสามบาท แปดสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ก็คือปรับขึ้น สามสิบสอง สตางค์นั่นเอง สอดรับกับตลาดล่วงหน้าที่ปรับบวกขึ้นเช่นเดียวกับคาดการณ์ว่าเป็นการรับข่าวดีที่กยท.ได้ขายยางให้กับผู้ชนะการประมูลก็คือบริษัท นอร์ทอีสรับเบอร์ จำกัดมหาชนนั่นเองครับ นายณกรณ์ ตรรกวิรพัทผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่า ดำเนินการระบายยางในโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและโครงการสร้างมูลกันชนรักษาเสถียรภาพราคายางตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยคำนึงถึงระยะเวลาและก็ราคาจำหน่ายที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางและราคายางนั่นเอง บริษัทที่ประมูลยางแผ่นรมควันอัดก้อนและ ยางอื่นๆจำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ตัน ในโครงการดังกล่าวได้ก็คือบริษัท นอร์ทอีสรับเบอร์ จำกัดมหาชน ซึ่งกยท.กำหนดเงื่อนไขให้ผู้ที่ประมูลต้องซื้อยางเพิ่มอีกหนึ่งเท่าของปริมาณยางที่ประมูล เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกรชาวสวนยาง เป็นการรักษาระดับความต้องการยางพารา โดยหลังจากลงนามสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้ว จะเริ่มส่งมอบได้ในวันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเร่งส่งมอบยางให้แล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมนี้ก่อนที่ผลผลิตใหม่จะออกสู่ตลาดนั่นเอง นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์กรรมการบริษัทนอร์ทอีสรับเบอร์จำกัดมหาชนกล่าวว่าการประมูลยางแผ่นรมควันอัดก้อนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ตันในครั้งนี้มีเป้าหมายที่จะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตยางแท่งซึ่งบริษัทได้กำหนด ปริมาณและการผลิตของปี หกสี่ ไว้ที่ สี่แสน ตันดังนั้นในการนำยางที่ประมูลได้ซึ่งเป็นยางเก่าไปใช้ประโยชน์จึงจำเป็นต้องผ่านกระบวนการฟื้นฟูสภาพเพื่อให้สามารถนำกลับมาใช้ได้ประโยชน์และมีคุณภาพดีเหมือนเดิมนั่นเอง นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้เอามาเล่ากล่าวบอกข่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในวันนี้ก็คือว่าแม้จะขายยางโละสต็อกยางเก่าของกยทออกไปแต่ก็ยังไม่มีผลกระทบต่อราคายางพารานั่นเองครับผม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ